กิ่งแพมหน้าต้นนี้ผมขดตัวกิ่งเขาไว้นะครับ แล้วก็ตอนออกมาเพื่อจะเล่นเป็นบอนไซตกกระถางนะครับ แบบตกไม่เยอะนะเพื่อน ทีนี้เขามีกิ่งยอดที่ผมคิดว่าผมจะสร้างย่อเขานะ ตัดเขียงย่อเพื่อให้เขาเรียวขึ้น ผมก็เลยจะเหลือตัวปลายนิดนึงที่เขาอาจจะเอี้ยวแล้วก็ ยังมีความเอี้ยวอยู่ ซึ่งผมจะเอาไปทำเป็นบอนไซอีกต้นได้นะ นี่ฮะ ตรงนี้จะมียอดซึ่งผมจะเอี้ยวเอี้ยวลงมาให้เขาเล็กลง ไม่งั้นเขาจะทื่อไป ถ้าเป็นกิ่งที่มีขนาดเท่ากัน ส่วนตรงนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเขาจะมีความเอี้ยว เอี้ยวโค้งอยู่มุมนี้ ซึ่งผมอาจจะเอาไปเล่นเป็นบอนไซสวยๆได้อีกนะ ผมอาจจะเอาไปชำนะครับ เพื่อจะเล่นเป็นบอนไซอีกนะครับ อันนี้แผลต่างๆ ต้องทาด้วยยาทาแผลนะครับ เพื่อลดการคายน้ำ แผลต่างๆ ยังไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ แค่รีดใบออกก่อนให้ เวลาชำเนี่ย ถ้าไม่รีดใบเขาจะคายน้ำเยอะแล้วเขาก็จะไม่อยู่กับเรา ลักษณะก็คือผมกะว่าถ้าผมเลี้ยงแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเขามีการแตกยอดแตกกิ่งออกมาหรือฝั่งเนี้ย ผมจะเอาเขาไว้แบบนี้ครับ ให้กลายเป็นบอนไซสวยๆ มีลำต้นเอี้ยวแล้วก็ขึ้นไปแบบนี้ นี่ที่คิดไว้ ผมจะเอาไว้แค่นี้ แต่ผมจะชำทั้งหมดก่อนฮะ ผมก็จะตัดตรงนี้เฉียงไว้ หลังจากนั้นครับ แผลต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะฮะ ผมจะใช้ยาทาแผลบอนไซ ซึ่งมีอยู่หลายยี่ห้อนะ มีทั้งยี่ห้อที่ดีและไม่ดี ยี่ห้อที่หนึบแล้วก็แห้ง แล้วก็ป้องกันการแห้งของตัว กิ่งได้ดีเนี่ย เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ ทาเฉพาะแผลสดที่ผมเพิ่งตัดไปนะ จากนั้นใช้ขุยมะพร้าวที่ แช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งวันนะครับ อย่างต่ำนะ เพื่อที่จะลดแทนนินลดพิษของเขา แล้วก็ปัก ตัวบอนไซที่เราต้องการเข้าไป ส่วนสำคัญสิ่งต่อมาก็คือ ต้องฉีดพ่นด้วยน้ำยาเร่งรากครับ น้ำยาเร่งราก ที่ดีนะครับ แบบนี้นะฮะ ผสมกับน้ำแล้วก็ฉีดพ่นให้ชุ่มๆเลยนะครับ ฉีดพ่น ไว้ หนักๆ เขาจะช่วยให้รากแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็มีโอกาสติดสูงครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นครับนำไปครอบไว้ใน ขวดพลาสติกแบบนี้จะเป็นขนาดไหนก็ได้นะครับ พยายามครอบให้เขา ควบแน่นน้ำแบบนี้ครับ หลังจากที่เขาแตกยอดแทงกิ่งดีแล้วนะ แตกยอดมาแบบนี้ครับเพื่อนๆ พอแตกยอดแทงกิ่งดีแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆคลายตัวฝาเขาออก คลายความดันไปเรื่อยๆทีละหน่อยนะครับ จนเขาสมบูรณ์แข็งแรงเรานำออกแดด แบบนี้ก็จะเป็นอันจบกระบวนการครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ส่วนใครสนใจพันธุ์แพมหน้าสวยๆย่อใบเล็กได้ง่ายๆ ก็ทักมาทาง inbox ผมมีจำหน่ายครับ